สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งนะครับผม ก็ครับผม ก็หลังจากที่ผม <laughs> ต้องไอ้นี่ไปเนาะ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับเรื่องวุ่นๆของน้องหัวฟ้า พอดีว่าพ่อผมมาจากเมืองไทยนะ แล้วพอดีเพิ่งกลับมา เมื่อวานซืนเลยครับผม ไม่ใช่ดิ เพิ่งมาถึงเมื่อวานซืน ผมเลยแบบ เอ้า มาถึงแล้วเหรอ โอ้โห ยังไลฟ์อยู่เลย โอ้ งานเข้า เลยต้องปิดไลฟ์ไปครับผม ก็ครับผม พี่สาวผมเรียนจบพยาบาลแล้ว แล้วผมก็เรียนจบปริญญาโทแล้วครับผม ก็พ่อเลยมาอเมริกาครับผม นั่นแหละ เป็นจังหวะที่ตื่นเต้นใช้ได้เลยครับผม <laughs> โอเคนั่นแหละครับ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม มันจบแล้วเนาะ เหมียว อุ้ย อ่าฮะ ไม่รู้เพราะอะไรครับผม มันแข็งแกร่งกว่าเดิม ในแปลไปแล้วเนาะจริงๆแล้ว แต่ขอแปลใหม่แล้วกันนะ ถ้าเกิดปล่อยให้มันหลุดรอดไปได้แล้วก็มันจะเป็นอันตรายแน่นอนนะผม อันตรายเกินไปฮะ เหมียว ธนูทำอะไรไม่ได้เลย คุณเทพธิดา อย่าห่วงไปเลย อย่าห่วงผมเลยครับผม ถ้าเกิดผมตายตรงนี้ ก็ไม่เป็นไร ขอแค่ ได้เห็นแม่อีกครั้งหนึ่งก็พอใจแล้ว ฉันปล่อยให้เป็นอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะ อ่าฮะ นายนี่ไม่เข้าใจเลยเลยสินะ ไม่มีแม่คนไหนต้องการให้ลูก ต้องการที่จะให้ลูกตายหลังจากที่ตัวเองอ่ะช่วยให้ เชส ก็คือไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากให้ลูกอ่ะ ตายตามพ่อแม่ไปหรอก หลังจากที่ช่วยชีวิตลูกไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้อยากให้ลูกมาไอ้นี่เนาะ เอาตัวเข้าไปเสี่ยงอีกนะ ฮะ อ่าฮะ เธอน่ะไม่ต้องการให้นายน่ะ เธอไม่ได้หวังให้นายมาแก้แค้นให้เธอ เพราะที่ฉันรู้เพราะว่าฉันเองก็เป็นแม่เหมือนกัน มันมีสิ่งเดียวที่คนเป็นแม่ต้องการก็คือ เธออยากจะเห็นคนที่ตัวเองรักหรือไม่ก็หรือก็คือลูกของตัวเองน่ะ มีชีวิตอย่างปลอดภัยและสันติครับผม แล้วอยู่อย่างสุขสบายเนาะประมาณนั้น นั่นคือสิ่งที่แม่น่ะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อสิ่งนั้น บึ้มเขาให้ อะไรอะ นั่น เมียว ฟีนิกซ์ โอ้โหอย่าง เพิ่ง เงย ปุ่มเขาให้ เหมียว ลวง นกนี่มัน Flame Eater นี่นะผู้กินไฟครับผมก็ฟีนิกซ์อะไรนะ มาจากไหนเนี่ยจู่ๆผมมา แมวแมวแมว ฮะ อย่าบอกนะว่า เฟรมี่นี่นา เฟรมี่ใช่ไหม อืม อือ โอ้รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นี่มันลูกฉันชัดๆ แมว ฉันรู้แน่นอนว่านี่แหละคือนายครับผมเฟรมี่ ขอบใจที่ช่วยเราไว้นะ <laughs> ร้องไห้เลย แม่ ขอบใจจริงๆนะโอ้โหน้ำตาผมไหลเลย โอ้ยน้ำตาไหลอะไรไม่มี แค่มีผงเข้าตาเฉยๆโอ้ย แหมจังหวะโมเมนต์อย่างนี้ซึ้งมากครับผม นั่นแหละโอ้โหเสียงเปลี่ยนเลย <laughs> เอ้ยลูกกลับมาหาแม่ครับผม ฉันคิดถึงเธอสุดๆไปเลยแมว เฟรมี่หรอ ใช่แล้วแหละเป็นฟีนิกซ์น่ะ ลูกของ หัวฟ้าเอง เดี๋ยวก่อนนะลูกของเทพธิดาเหรอ มี she was thinking of อ๋อก็คือสิ่งที่เธอตะโกนใส่ฉันเมื่อกี้ นั่นเธอหมายถึงไอ้นกตัวนี้เหรอ เอ้ยนั่นมัน นั่น ไม่ผิดแน่นอนเขาของแม่ฉัน จริงเหรอ เออดีใจมากครับผมที่ได้เขากลับมาครับผม ฉันดีใจเผื่อนายจริงๆครับผม ได้ของที่ตัวเองต้องการกลับไปเนาะ คุณนางฟ้าครับผม มีเรื่องอยากจะขอครับผมI got to help but ฮะ since I really am annoyed to call back ครับผมโอ้ยผมมึมงำมึมงำเองอีกแล้วมีคนดูก็บอกว่าเอ้ยเลิกงึมงำงึมงำเหอะถ้าเกิดจะงึมงำงึมงำเนี่ยนะอ่านในใจดีกว่า ผมเลยแบบว่าไม่น่าอ่านงึมงำเลยครับผมแต่ว่านะ มันเป็นนิสัยไปซะแล้ว เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะอ่านใหม่อ่านใหม่ I'm sorry, I would be glad to help, but since I'm really not an I am really am not angels, calling back the spirits of the deceased is dot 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 <laughs> ก็คือน้องก็บอกขอโทษจริงๆนะ ก็ฉันไม่ใช่นาง เอ้ย ฉันไม่ใช่เทพธิดานี่นา การเรียกวิญญาณกลับมานี่มัน ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ผมไม่ได้ต้องการจะ พูดเรื่องนี้ครับผม โอ้อยากจะไอ้นี่ครับผม อยากจะ ทำศพแม่ใหม่ ก็ตอนนี้ได้เขาแม่มาแล้วเนาะเมื่อก็คือครั้งแรกที่ทำไปอ่ะไม่มีเศษชิ้นส่วนของแม่เหลืออยู่เลยฮะ ตอนนี้มีเขาของแม่แล้วก็เลยทำสามารถทำได้ครับผม อือฮึ อยากจะสวดส่งวิญญาณของแม่ให้ถึงสวรรค์ครับผม อือฮึ แล้วนายต้องการให้ฉันช่วยอะไรล่ะ If that's the case, there should be some way I can help ก็คือถ้าเกิดเรื่องนี้แล้วก็ฉันน่าจะช่วยอะไรได้ ฉันก็จะช่วยด้วยนะ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ ขอบคุณมากครับ Can I entrust my mom's horn to your bird? ฮะ เดี๋ยวคือ ไอเด็กเนี่ยอยากให้ ฟีนิกซ์เก็บเขาของแม่ไว้เว้ย ทำไมอ่ะ ก็ไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ว่าเหมียว เฟรม เอ้ย leave it to me เหรอ ก็คือแล้วแต่ ฟีนิกซ์ก็อยากจะให้อันนี้น้องหัวฟ้าคิดให้ครับผม โอเค มา อือฮึ ก็จะไปทำพิธีส่งวิญญาณใหม่เนาะ มิสติก มิสคินิมิสติกะมิสติต้าโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะที่ไหนเนี่ย โอ้ยดีดีเดี๋ยวข้างบน เอ้าสวยแล้ว ขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะทุกคน ก็ครับผม หลังจากที่พ่อผมมาก็ผมก็ไม่มีเวลาเล่นเลยครับผม ก็เลยแบบว่า เพิ่งได้เล่นวันนี้เองครับผม เป็นเวลาน่าจะ30กว่าชั่วโมงนะที่ไม่ได้เล่นเนี่ย สวยอ่ะ สวยมาก Of my mom เหรอ Please take good care of my mom. Take her to heaven for me. Okay ก็คือดูแลแม่ฉันด้วยนะ พาแม่ฉันกลับสู่ไปให้ถึงสวรรค์นะครับ อืม ฝากด้วยนะ ฟินิกซ์น้อย เหงา อือฮึ อ่าฮะ What's the matter? Your feather are tickle me ครับผม คือฟินิกซ์ก็เข้ามาคอเคลียร์นะครับผม น้องหัวฟ้าก็หัวเราะเนาะคิกมีอะไรหรือฮือโอ้ ขนปีกนายนี่ทำให้ฉันจั๊กจี้นะรู้เปล่า อืม อืม อ่า Well, it's been a while since you have seen each other. Maybe it's sad to part ways again. ครับผมก็คือเจ้านกตัวนี้ก็คิดว่าแบบว่านะ ก็นานๆไม่ได้มาเจอกันสักทีหนึ่งครับผม ก็เลยเสีย คงจะเสียใจนิดนึงที่ต้องจากกันนะครับ อืม ก็คิดว่าใช่นะ เราต้องได้เจอกันอีกครั้งแน่นอน อย่างวันนี้ไง อือฮึ เราต้องเจอกันอีกแน่นอน เหมียว แม่ เออ อะไรอะ อะไรนี่ อะไรอะ เออ ฟินิกซ์ทำอะไรตกมาไม่รู้เป็นก้อนหินอะ Engrave มีอะไรเขียนอยู่ในหินนี้ด้วย To my dear child อ๋อในหินนี่เขียนว่าถึงเป็นน่าจะเป็นจดหมายถึงลูกครับผม อ่า เออขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับ อือฮึ อ่า ถึงลูกของฉันจงมีชีวิตต่อไปอย่างแข็งแรงนะเออแข็งแรงและมีชีวิตที่ สงบสุข มีชีวิตที่ดีประมาณนั้น นี่มัน รอยมือแม่ชัด อืม ครับผมเธอคิดถึงนายจนถึงวาระสุดท้ายเลยนะ เออถึงกับใช้เวลาอันมีค่าของเธอเขียน จดหมายจากลากันเลยทีเดียวครับผมจดหมายลาตายครับผม อืมนี่คือความนี่คือ ความรู้สึกที่ รุนแรงกล้าของแม่ของนายนะ ในการทำ หินก้อนนี้ขึ้นมาสุดยอดไปเลยครับผม แม่ครับผมผมขอโทษผมช่างอ่อนแอเหลือเกินผมไม่สามารถช่วยแม่ได้ <laughs> ฮือฮ่าฮ่า เอ๊ะ อืม อืมฮึ อืม อืมอืมก็ผม น้องหัวฟ้าบอกว่าความรู้สึกของนายจะต้องไปถึงแม่นายแน่นอน อืม อ่าฮะ ก็นะร้องไห้ให้พอใจครับผมร้องไห้ให้สาแก่ใจครับผมแล้วก็อย่าร้องไห้อีกต่อไปครับผม อืม อืม อือฮึ ก็น้องหัวฟ้าเอลโดขอบใจมากนะ เออฉันจะไม่ทำอะไรโง่โง่อีกโง่โง่อีกต่อไปแล้ว ฉันจะไม่ทำให้ความหวังของแม่เป็นต้องสูญเสียต้องสูญเปล่าอย่างแน่นอนฉันจะดูแลชีวิตของตัวเอง อ่าฮะ อืมแล้วก็ดูแลชีวิตของตัวเองให้ดีเท่ากับดูแลสองชีวิต อ่าดีแล้วล่ะ อืม อ่าฮะก็ มองจากหน้าไอเด็กนี้แล้วคิดว่าเด็กคนนี้คงโอเคแล้วครับผม อืม เออและอีกอย่างหนึ่งนะฉันไม่ใช่เทพธิดานะฮะเข้าใจหรือเปล่า ฉันคิดว่านายน่าจะเข้าใจได้แล้วนะ ครับผมสำหรับไอเด็กนี่น้องหัวฟ้าคือเทพธิดาแน่นอน ไหมอะ เอ้า เดี๋ยว น้องหัวฟ้าเอาเรื่องของฟีนิกซ์เนี่ยไปเขียนลงไปในประวัติศาสตร์ด้วยครับผมแล้วประวัติศาสตร์ส่วนนี้น่ะ อ่าฮะ ก็คือประวัติศาสตร์ส่วนนี้มันไอ้นี่ น้องหัวฟ้าเอาไปเขียนด้วยนะเออแล้วมันก็ได้ส่งผ่านมาถึงยุคปัจจุบันนี้ครับผมว่า เออเทพธิดาสามารถเรียกนกตัวใหญ่ ก็คือเรียกฟีนิกซ์มาช่วยได้เว้ยเออ อืม อ่าฮะ แถมยังให้ฉันเห็นแม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะเออ มีเรื่องอย่างนี้อยู่ด้วยเหรอเนี่ย อืม เออฉันไม่เห็นจำได้เลยว่ามีการเรียกวิญญาณแม่กลับมาได้ด้วยนี่ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก หินนี่ต่างหากล่ะ อืม ถ้าเกิดไม่ใช่เพราะน้องหัวฟ้าแล้วก็ฉันอ่ะ ฉันคงไม่ได้ไอหินนี้มาแน่นอน แป๊บหนึ่งนะครับผมทุกคน อืมโอเคครับผมโทษทีครับผมทุกคนผมฝากเพื่อนซื้อของอยู่แล้วเพื่อน เท็กซ์มาถามว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้แน่นอนนะเออรีบๆบอกกลับมาด้วยเพราะมันเหลืออยู่ชิ้นเดียวแล้วเออผมก็เลยบอกเอออันนี้แหละ <laughs> ประมาณนั้นครับผมอืม ก็ขอโทษจริงครับผมเสียเวลาไปแป๊บหนึ่งนะอืม โอเค ฮะ that's why you are definitely ครับผมก็คือเนี่ยเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ครับผมทำให้ คิดว่า เออ ทำให้คิดแน่นอนแล้วว่าเนี่ยน้องน้องคือเป็นน้องเป็นนางฟ้าจริงๆครับผมอืม อืม อ่าฮะ น้องบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญนะนะ อืม อือฮึก็ทิ้งไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะอ่าฮะ อ่าฮะ right that you will be อ่าฮะ so you said so yourself right that you you would be this kid's angels when he really needed ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย มีมันมีพูดอย่างนี้ด้วยเหรอ Total different ก็นั่นแหละครับผม สรุปก็คือไอ้นี่ก็จะไปเป่าประกาศเรื่องที่ว่ามีไอ้นี่มีนางฟ้าอยู่จริงแน่นอนครับผม You can this misunderstanding will just get blown off of proportion ครับผม ก็คือน้องฟ้าบอกว่า เฮ้ย อย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าเกิดยิ่งเอาไปพูดอย่างนี้ เดี๋ยวเรื่องมันจะ ยิ่ง ยังไงอะ ยิ่งไปกันใหญ่อะครับผม Don't worry, I will be sure to say it was just like a legend said ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะพูดว่ามันก็เหมือนกับสิ่งที่ มันก็เหมือนกับในตำนานบอกมานั่นแหละ กลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่า เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ไม่ต้องพูดแล้วแหละ ปล่อยเป็นอย่างนี้เถอะ ประมาณนั้นแหละ ไป กลับไปที่หมู่บ้านกันดีกว่า ไอ้ จบแล้วครับผม ขอบใจมากนะครับผมทั้งสองคน ผมจะไม่ลืมเรื่องนี้เลยครับผม เมื่อผมโตขึ้น ผมจะตอบแทนบุญคุณครั้งนี้อย่างแน่นอน รอจนถึงวันนั้นนะครับ เมื่อนายโตขึ้นสินะ จะรอวันนั้นแล้วกันนะ ฮิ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  รอฉันด้วยนะ ก็ฉันก็หวังว่าเขาจะโตขึ้นมาเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแรง โตใหญ่และแข็งแรงเนาะ โดยที่ไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น หรือ เรื่องผิดพลาดอะไรทั้งนั้นนะผม ก็คือหวังว่าโตมาอย่างดีเนาะ แต่เขายังคิดว่าฉันเป็นเทพธิดาอยู่ดีนะ ก็นะ นาย เธอมีปีกนี่นา แถมเธอยังสามารถเรียกฟีนิกซ์มาได้ต่างหาก เพื่อช่วยเป็น summoner ชัดๆเลย <laughs> ก็เธอคง ไม่ใช่สิ ต้องบอกว่า ก็มันก็คงไม่แปลกนะ ที่เด็กคนนี้จะเข้าใจผิด นี่ไง เอลโดบอกก็เนี่ย ลองเอาเรื่องเนี้ยไปเขียนลงไปในประวัติศาสตร์เหมือนกับ ก็เหมือนกับว่าเขียนไดอารี่นั่นแหละนะ ให้เราผู้มีปีก เรียนรู้ นี่ไงก็ เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นี่เองครับผมมันวนเป็นลูปตรงนี้นี่เองนะก็คือถ้าเกิดไม่ใช่เพราะเด็กนั่นน้องหัวฟ้าก็คงไม่เอาเรื่องฟีนิกซ์ไปเขียนเนาะแล้วก็เรื่องนี้ก็เลยก็จะไม่กลายมาเป็น ตำนานจนถึงทุกวันนี้สรุปก็คือวนเป็นลูปอย่างนี้นี่เองครับผม น้องหัวฟ้าก็จะเอาอย่างนั้นครับผมก็จะเขียนไว้ โอ้ยเดี๋ยว <laughs> น้องจะเขียนตอนนี้เลยเว้ย โอ้โหแน่นอนครับผมเพราะว่าตอนนี้ความทรงจำมันยังสดใหม่อยู่ถูกต้องครับผม อืม อือฮึ แถมยังมี กุญแจเอ้ยไม่ใช่ปากกาเขียนลื่นของเอลไซออนแล้วด้วยนี่อืม เออสามารถเขียนได้เยอะมากเลยละเขียนเท่าไหร่ก็ได้เท่าที่ต้องการ เท่าที่เธอต้องการเลยเหรออืม อืม อ่าฮะ อ่า อ่าสรุปก็คือน้องก็จะเขียน ความภาคภู ความ ภาคภูมิใจ ที่น้องเขา มีลงไปให้เรียบเลยครับผม รวมถึงการภาคความภาคภูมิใจที่มีปีกด้วยครับผม อืมครับผมน้องก็คงต้องเสียเวลาเขียนอีกสักพักหนึ่งแหละเนอะ อืม เขียนแล้ว เรียบร้อยครับผมอืม อืม อือหือเนี่ยก็คือจะเขียนประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยแหละลงไป อืม อืม เนี่ย อ่าฮะ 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 อ่าก็คือจะเอาไอ้นี่กลับไปที่หมู่บ้านด้วยใช่ไหมแน่นอนครับผม อ่าฮะ อ่าก็คือแน่นอนเรื่องนี้มันต้องให้เผ่า เออ อันนี้เผ่าผู้มีปีกเรียนรู้ด้วยเนาะเออกลายเป็นประวัติศาสตร์ของเผ่าผู้มีปีกไปครับผม อือฮึ เนี่ยก็ส่งผ่านสู่รุ่นต่อรุ่นครับผมอ่า อือฮึ อือฮึ อืม อืมก็จะเขียนเรื่องของฟินิกซ์ลงไปด้วยเนาะ แต่ว่าน้องหัวฟ้าน่ะไม่ได้เขียนเรื่องนางฟ้า นางฟ้าหรือ นางฟ้าลงไปด้วยนะ แต่ว่า เนี่ยเอลโดก็บอกว่า เมื่อเวลาผ่านไปจู่ๆก็กลายเป็นนางฟ้าไปเนาะ คือไม่รู้แหละใครสักคนหนึ่งเรียกผู้มีปีกว่าเป็นเทพบุตรและนางฟ้าไปเลยครับผม น้องก็ยังไอ้นี่ครับผมบอกว่าเนี่ยเขียนได้อีกยาวครับผมโดยใช้ ก็คือเนี่ยเอลโดก็เพิ่งมารู้นี่เองครับผมว่านี่ไงเรื่องทั้งหมดมันวนลูปอย่างนี้นี่เองครับผม แล้วก็น้องก็ยังแบบว่า ภาคภูมิใจกับ ปากกามากครับผมเขียนได้ยาวครับผม ทำนองนั้น ไหนดูซิ น้องมีอาวุธประจำตัวไหมเนี่ย ไม่มี โอเคไม่เป็นไร ไม่มีก็ไม่เป็นไร โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เราไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ